กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเพชรซิมนะผมหลังจากที่มีการอัปเดตใหม่มานะผมก็ทำให้การฟาร์มของผมนั้นมีของเยอะแยะมากมายนะผมแล้วก็คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่ครับโห secret นะครับ mini chest นะครับแล้วไหนจะเป็นพวกแพ็คต่างๆนะผมแล้วก็กุญแจแปดสิบดอกนะครับนี่ครับยังไม่เปิดอีกนะนะครับยังไม่ได้กดสร้างอีก วันนี้ผมจะมาเปิดทั้งหมดนะผมจะดูกันว่าเราได้ของทั้งหมดเท่าไหร่นะครับซึ่งของทั้งหมดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมกับการฟาร์มไม่กี่วันนะครับเริ่มจาก bundle ก่อนเลยครับผมนี่ครับกดเรื่อยๆเลยครับเอาให้หมดนะครับผมพวก bundle นี่ได้มาเยอะมากๆนะครับ คือผมฟาร์มเนี่ยก็ใช้ Treasure Hunter ระดับหกเนี่ยสามเล่มนะครับผมในการฟาร์มนะครับแล้วก็ Lightning ใหญ่นะครับผมแล้วก็ Magnus นะครับแล้วก็ Trap Power แล้วก็ Critical นะครับผมครับของไหลมาเทมาเลยครับตอนนี้ <laughs> ตามด้วย bundle น้ำยาต่อเลยครับนี่ครับโอ้โหเนี่ยครับทั้งมาดูว่าผมได้อะไรบ้าง เห็นไหมครับโอ้โหมี Treasure Hunter ระดับสูงด้วยครับค่อนข้างที่จะคุ้มนะผมกับการฟาร์มใน patch นี้นะครับสายฟรีผมพูดเลยถ้าเกิดมาอยู่ด่านสุดท้ายเนี่ยได้ของเยอะแน่นอนครับต่อไปก็ bundle toy นี่ไม่ค่อยมีอะไรมากผมก็จะเป็นโค้ของเล่นนะครับต่อไปเป็นส่วนของ gift box นะผมซึ่งก็จะมี gift box เล็กที่ผมเก็บมานานนะ gift box ใหญ่ที่เพิ่งได้มาจากเมื่อคืนนะครับมาเดี๋ยวผมรออันนี้ให้โหลดเสร็จก่อนนะผมจะได้ดูว่าของได้อะไรบ้างนะครับโอเคผมมาดูนะผมได้อะไรบ้างไปเอา gift box ใหญ่ก่อนเลยครับของมันดันนะครับได้พวก bundle ด้วยนะครับไหนจะเป็นเพชรไหนจะเราของอีกนะครับกดให้หมดเลยครับได้กุญแจมาเพิ่มนะครับของค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วครับผมกับการฟาร์มในแต่ละวันช่วงนี้นะครับต่อมาผม gift box ครับ gift bag เล็กนะครับไปลุยเลยครับเยอะมากๆมีของดันครับผมบอกเลยกดทั้งวันนะครับฟาร์มหนึ่งวันนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมดันนี้ครับจะไปตอนใกล้เสร็จเลยดีกว่านะครับใช้เวลากดไปประมาณเกือบหนึ่งนาทีนะครับก็คือได้ของเติมมาค่อนข้างที่เยอะเลยครับพวก bundle นี่เต็มเลยครับตอนนี้มาดูครับไหลมาเทมาครับผมกับของต่างๆนะครับนี่ครับโอ้โหเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับ Index Token นี่น่าจะจากการสุ่มนะครับมาต่อไปเป็นอ่า mini chest ต่อเลยครับดูที่ได้เลยอ๋อก็เป็นของอ๋อได้ bundle ด้วยครับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ mini chest นี่รู้สึกจะคุ้มนะครับนี่ได้น้ำยงได้น้ำยาด้วยนะครับได้ทุกอย่างนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะคุ้มสุดๆไปเลยครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกับเจ้ากุญแจเลยนะครับเดี๋ยวกดพวกนี้หมดก่อนนะครับนี่กุญแจเรามีทั้งหมดแปดสิบสี่ดอกนะครับเดี๋ยวผมว่าไปลุยกันต่อเลยนะครับเปิดกุญแจเนี่ยผมจะเอาที่สำคัญสำคัญมาแล้วผมผมจะไม่เปิดซ้ำๆนะครับเพราะว่าเราทำคลิปเปิดไปสองรอบนะผมเดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาอันที่สำคัญสำคัญมาแล้วกันนะผม อืมมาแล้วครับ ที เอ็น ที Charm ครับผม อ่าเป็นการ random spawn ครับ spawn ที เอ็น ที นะครับดีดีครับโอ้โหเปิดมาหนึ่งนาทีได้แล้วครับ เดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับ อืม Exotic Pet มาอีกแล้วโอ้โห เยอะเกินไปแล้วครับ <laughs> ไม่ไม่ได้ใช้เลยครับเพชร Exotic Pet ใครอยากได้ทักมาขอผมได้นะผม อืมอ้าว Lightning มาครับโอ้โห ได้มาอีกแล้วครับใครยังไม่มี Lightning ทักมาขอได้เหมือนกันนะครับ <laughs> เยอะเกินไปนะครับ Lightning เปิดมาโดยรวมก็เยอะแล้วนะผมกับครั้งก่อนก็ยังไม่เคยได้ฮิลเลยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะเซ็งเอาโอ้โหได้ charm มาเอาโอเคโอเคได้ charm stone มาก็ยังดีครับ น่าจะใกล้หมดแล้วนะครับเปิดมาประมาณเกือบห้าทีได้ครับเพราะว่าได้กุญแจซ้ำมาด้วยนะผมก็จะเปิดซ้ำไปก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยกระดอกครับ นะประมาณเก้าสิบเกือบร้อยดอกน่าจะหมดแล้วอ่ะทีนี้ครับเราจะต่อที่ Secret Key นะครับอันเนี้ยของที่ค่อนข้างที่จะแรมากๆนะครับ ซึ่งจุดที่เราไปคือบ้านต้นไม้นะครับ นี่ครับมาถึงเรียบร้อยครับมาเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยครับไม่ต้องลังเลครับ ผมว่ายังไงดวงเราก็มานะครับ ไปเข้าไปดูเลยครับ ฟืบมาเรียบร้อยครับ โอ้โห ขี้สีรุ้งกับ รองเท้าครับ <laughs> เรียกไม่ถูกเลยเอาเอาเป็นอันนี้แล้วนะครับหืม เอ้ยไม่เป็นไรครับมาต่อได้ยังเหลือตั้งสามดอกนะครับต้องได้คุ้มๆบ้างแหละ ตรงนี้ผม คิดว่ายังไงก็ต้องได้คุ้มบ้างสักดอกแล้วครับ เอาดีๆมาสักอันหนึ่งนะครับอือหืออ่ะเอาขี้สีทองขี้สีรุ้งมาอีกนะครับ เฮ้ย ไปดอกที่สามครับ เข้าแบบรวดเร็วครับไม่ให้ได้เสียจังหวะนะครับ รอบนี้ผมว่าเราต้องมาบ้างนะครับฮึบโอ้โหมาแล้วครับ Diamond V กับค็อกเทลอ้าวผมว่าคิดว่าค็อกเทลน่าจะคุ้มกว่านะครับ ค็อกเทลดีกว่านะครับเผื่อไปเปิด หาสัตว์เลี้ยงนะครับเจ้าฮิวเจ้าอะไรอย่างงี้ครับ นะดอกสุดท้ายครับ ดอกสุดท้ายนี้ต้องได้ของดีๆบ้างนะครับ มามาลุ้นกันนะผมจะได้อะไรดีๆไหมดอกท้ายมาครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วนะผมก็เป็นการฟาร์มหนึ่งวันที่ค่อนข้างคุ้มกับ patch ใหม่ในครั้งนี้นะครับถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีบ๊ายบายครับ